ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 30 มีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เราเฝ้าดูแลเจ้าอยู่เสมอ จงวางใจในเราทุกเวลา และในทุกสถานการณ์ จงวางใจในเราด้วยสุดใจของเจ้า เมื่อเจ้าอ่อนล้าและทุกสิ่งดูจะไม่เป็นไปตามที่เจ้าคิด ขอให้เจ้าพูดว่า ข้าวางใจในพระเยซู โดยการทำเช่นนี้ เจ้าก็ได้ปล่อยวางเรื่องต่างๆไว้ในการควบคุมของเรา และเข้ามาลี้ภัยอยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ของเรา เราได้จัดเตรียมวันนี้ไว้แล้วอย่างดีก่อนที่เจ้าจะลุกขึ้นจากเตียงในตอนเช้าในทุกๆวันมีสิ่งใหม่ๆที่จะช่วยให้เจ้าเรียนรู้ทางของเรา และเติบโตขึ้นอย่างใกล้ชิดกับเราเสมอ หากเพียงแต่เจ้าจะเพ่งมองมาที่เรา การสถิตอยู่ด้วยของเราก็จะทำให้วันของเจ้าสว่างสดใส แม้ในยามที่ฟ้ามืดมน ลูกเอ๋ย จงแสวงหาเราราวกับแสวงหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ แล้วเจ้าจะพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อที่ 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าผู้ได้ดำรงเป็นนิจเป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ พระองค์ทรงผลักศัตรูให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และตรัสว่าทำลายเสียเถิด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เราจะให้เจ้าพบเราและเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติ และจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และเราจะนำเจ้ากลับมาอย่างที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าให้จากไปนั้น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ไม่เคยทิ้งกันไปไกล
เราจึงอุ่นใจเมื่อมีพระองค์
เรามีองค์พระเยซู
ผู้ทรงประทานสิ่งที่ดีๆจวบจนวันนี้รักเราไม่เปลี่ยนแปลง ยืนเคียงข้างฉัน ไม่เคยทิ้งกันไปไกล